โอ้ยตัวเดียวทุบได้ตัวเดียว เอ๊ะ
พี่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 เอาไปต่อพี่พี่
เดี๋ยว
ไปบนไหนไปบนไหนเอาแม่ไปเอ็นสามไปเอ็นเอาแม่
พี่พี่พี่ สอง
ปาด ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับมาตัวอีสานบ้านเฮามารายงานโตคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้มาส่วงคำครับ ครับเพราะว่าเห็นงานทางก็มาครับเอาสวิงกำลังสิไปให้พี่อ๋อครับพี่น้องเพิ่นลงน้องสายยนเพิ่นงุ่มหอยถ่าครับมาสิไปเบิ่งปลาหมองเก่าครับถ่านั่งเอกเอ็มมี่วันมา <laughs> เฮ้ยครับโหนเพิ่นว่าออกเมื่อก่อนครับบ่าวก็เริ่มมาก่อนครับพี่อ้ออยู่น้องสาพี่น้อง ครับท้องสาอยู่เพิ่น ครับอยู่ฝากคอก ห้วยของงัวเพิ่นเป็นครับพี่น้อง ครับไปไปเบิ่งเพิ่นงมหมหอยถ่าครับว่าเพิ่นได้บ่ นี่ครับพี่น้องน้องสาพี่อ้อน้องแคมเถียง เพิ่นครับล่ะ โอ้ครับหมดผลไม้หมดนั้นก็ครับกำลังเป็น ดอกครับละมุดอยู่เพิ่นก็มี
ไม่เห็นหรอก
ฮะ
พี่กำลังออกมาไม่ได้กินซ้ำว่าสิไปที่อยาก
ครับ ครับเพิ่นงมบ่หอยครับพี่น้องเดี๋ยวไปตลาดนะครับพูดเฮ็ดลองลองลองอยู่
สวัสดีจ้า
ครับคุณครับ
นี่น้องค่ะ
นั่งเอกบ่มา
มาเองมาแล้วบ่
ครับคุณนำเอก
เอามาต่อกันสิมาอยู่
ครับงมบ่หอยถ่าเพิ่นพอดีล่ะ
เออ
ได้ยี่บ่
ได้อยู่เด้รถไฟมีอยู่เด้ เอาสวิงเงินลงมาก่อน
พอ ครับพุ่นละ ไอ้บ่าวก็เลิกงานครับ
นี่ มาหอยนี่มึงแน่แม่มันใหญ่ดิหอยจูบ
มายังหอยขมบ่พุ่นละพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบก็หอยยังอยู่พี่
หอยจูบ เอ้า
เอาบ่บ่หอย ว่าปลายังบ่อน
ปลาเขามันก็มีมันมีปลานิ่นปลาดุกปลายังนี่แหละอยู่นี่แหละอะ
ครับปลานิ่มปลายังก็มีครับพี่น้อง พุ่นบ่หอย
หอยจูบเออ
ครับจังหน่อยว่าสิไปงมปลาน้องเก่าครับพี่น้อง
ไม่ได้แม่เห็นไหม
มาแล้ว
พลังงาน
ผู้ใด
พวกน่ะเอ็นเอาว่าตากันสิมา
อืมเราอยู่ใส่อยู่
แล้วกำลังมาโทรบอกไอ้อ้อยโทรบอกไอ้อ้อยแล้วเขาสิมาอยู่ตรงนี้
อืม ครับถ่าทีมงานนี่ครับพี่น้อง กำลังเที่ยวคุณ
แล้วมาโหบ่ก็ไปสตาร์ทเลย
นายเอ็น
วู้
จะลงจะดนบ่
มันกำลังอยู่นี่นี่นี่ว่าแม่แกพักขี้เล็กอยู่น่ะ
ครับ ครับพี่น้อง
พักขี้เล็กน่ะ
คุณ
แดงจอย
ขี้เล็กก็อยู่คุณ ไปเก็บพระขี้เล็กมา
นี่เลยนี่พักขี้เล็ก
เฮ้ย วู้ ครับภาษีรวมเมก่อน
หาอยู่พี่
อยู่พี่ อบตกสิมาว่าสัน
เอาว่าตาสิมาอยู่
เอาบ่บงหอย
ขอเล่นน้ำสาอยู่
มีแน่บ่ล่ะ
หอยมีอยู่เด้
บ่ได้ลง
ถ่าอยู่บ้านนี่ผู้ใดมากก็ได้เล่นน้ำท่า
ครับบ่าวอาการอาการก็ส่งบ่ดีแล้วพุ่นละ
หอยงามอยู่
ไอ้ขมแต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
หอย มีอยู่แต่ว่าอันมันนี่หอนมองมาถูกมันอยู่แจ๋ผม อันนี้ร่องห้างบ่เลยเป็นไหน
เขากำลังงมงมคาได้จักถุงพุ่นวะ บ่เอาบ่ย้ายเจ้า หมอแปลหอยของคุณแล้วเพิ่นมาเอาหอยถ่ายซื้อ
โดยบ้านนั่นมาแล้วกูเลยเล่นน้ำ
พวกยายไผ่กับว่าสิออกมาอยู่ว่าซั่น
บ่หอยได้ได้หอยแล้วเนาะคุณน่ะบ่หอย
พุ่นละครับพุ่นละเต็มกำเลยพี่น้อง
โอ้พอบอกหอยนี่บ่ยัง
บ่หอย
ก็ก็ร่วมบ่หอยหายังว่าบ่เอาดอกน้อยๆเขาก็ปล่อยเขาก็น้อยใหญ่
นึกว่ามันงุ่มเอาปลา
บอยป่าไปสิไปงมได้
น้ำมันเลิกผู้ใดสิเอาแม่ขี้ต้มเลิกก็ก็ดี
นะครับเดี๋ยวจังหน่อยครับพี่น้อง
เพิ่นทาเจ้าทาเอาบ่ต่อ
พักยังนั่น
เดี๋ยวสิเอ๊ะ
ขี้เล็กบ่
ฮักกิเล็ก
เอาขี้เล็กมาหั่นว่าเด่นอยู่นี่
จังหน่อยก็ไปน้องเก่าครับพุ่น เดี๋ยวสิไปน้องเก่า ลงไปก่อนพุ่นเฮา
เออ
ครับ
ไปลงไปก่อนไป
ทีมงานเรียกผู้หนึ่งครับพี่น้อง ครับนั่งอีกเอ็มวีกำลังโดบอยู่
กระเดือกกระเดืองพระวานมาแน่นเพิ่นเฮ็ด
ได้แน่บ่นี่เจ้า
บ้าเด้อนี่เด้ได้แน่อยู่หอยนี่
ครับรับหอยละหอยพี่ออกครับหอยอย่างนี้หอยอันนั้นบ่
อันนั้นบ่หอยเชอรี่บ่หอยปังบ่หอยทองหยังเพิ่นนี่
พุ่นครับล่ะ หอยทองครับพี่น้อง
เชอรี่สีทอง
แซ่บๆนะครับเสื้อสีทองพุ่นล่ะบ่หอยขม
บ่หอยได้ข้าวเดียวก็ได้อยู่เด้
นี่
เชอรี่สีทองมาแล้วบ่
ครับเพิ่นออกหวานๆครับพี่น้อง
มาแล้ ว
ครับ ทีมงานพร้อมแล้วพี่น้อง
บ่บ่บ่มาแล้วไป หาถุงมือก็ได้
พุ่นครับโอ้ย
ถุงมือหอยที่
<laughs> มาครับ ลงไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิยังบ่มื้อนี้ คือสิเบิดอ้อยต้อยแล้วบ่
ใช่นี่แหละ
ครับไปเตรียมตัวพี่น้อง ได้สัมภาระครับ หัวละยาง
สวิงอยู่ใส่สวิง
พุ่น
โอ้ย
สวิงกะ เอาอันเดียวก็พอที่แล้วบ่จัก
สวิงกันอยู่มันเพิ่นนี่ล่ะเขาบ่ได้เอาสวิงมา
ครับพุ่นละ
บู้นางเอกเป็นนี่ใส่ถุงเข่า
ว้ายเซ็กเซ็กซี่คักมื้อนี้
ขา
<laughs>
ว่าดำมันใจว่า
ครับ ครับลงไปน้องเก่าครับพี่น้องเบิ่งว่าน้ำมันสิ
ไปเลยลงไปเลย
บกหน่อยบกหลายปานใด แต่ละคนก็เป็นไข่ครับช่วงนี้น้องโอ้ยครับเบากับเป็นไข่คือกันเป็นไข่กันได้เป้เฮ็ดคือเก่าครับเฮ็ดงาน บ่เฮ็ดบ่ได้ครับ มาลงไปแล้ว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 พูดพูดพูดมามามา
มาเด้อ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 
ครับพูดนะ มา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  น่า
เกินเอ้ยเว้ยสวัสดีมามีมามี
นี่เด้อ ครับมามามาขึ้นมา ครับ อยากมาน้ำโซ่นะครับพี่น้อง เป็นบ่สำบายเลย
เป็นซี่ง่ายหน่อยเดี๋ยวเขาบ่กินเลย
อู้หนักเลยพี่น้อง
เปิดน้ำใส่ผลไม้ เปิดยาก็กระด้างเขียว นางเอกเอ็มบีคือมาโผดแถวผลหอยรักษาอุ้ยจะมาหนาวแต่ว่าโลกหนาว
ไหวต้องหนัก
เป็นของท้ายังคือเก่าอยู่ละ บอกบ่เอาบ่ต่อ
บกลงแน่เนาะ
บอกอยู่บ่
ครับน้องนั่นถือว่าบกลงเล็กเตี๋ยวครับพี่น้อง ไปไปลุยกันบึง
อือ หือ มันคือหนาวใช่ปะว่าลงมาได้บ่
ไปลงมาแล้ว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 
หนาวหนาวหนาว มาเด้อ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  มาเด้อเด้อดิ
ไป กำลังแยกย้ายครับพี่น้อง
เก็บแค่กี่เล็ก
ครับน้ำก็ <laughs> บกบกยางครับถือว่าบกไปอยู่พี่น้อง
น้ำบกบ่
บกแล้ว เอาบกกับบกบกแล้วยังงมง่าย
ไปดูไปบังไปดูไปบังต่อต่อ
ใส่ โอ้ยว่ามันเห็นตัวมัน บาด พี่น้อง
ป่า
อุ้ย
ถือว่าตัวว่าห้ามเป็นหมูอยู่
บาดครับเป็นฟอร์ดเป็นฟอร์ดอยู่
ไม่น้ำกับคุณป่า
ผม
ทางคุณจะเป็นหาคุณแล้ว
เออเอาไปหันหลังมาเอาตัวดิ
จะมีนี่
ครับพี่น้องมึงเนี่ย
ไปด้วยด้วย
บาด อุ้ย เอาแยงก่อนเนาะ
ตอนเมียผู้เจ้า
ครับพี่น้องล่ะ มึงล่ะ บุ้ยครับ
บอสเอาถุงเลย
นี่ขนาดคนมันลงครับพี่น้องเห็นนี่ห้อยคุณคุณ บาดป่า
ถุงมือไปถุงมือไป
จีจ้าน้ำเจ้าบ่ทุก
วาย ขากไหนครับเดี๋ยวบาเสียเอาแยงกวนกันฝุ่นแยงกัน
มามามา
แยงสาธารณะบอกไม่ได้เอาหนึ่งจักเทีย
เปียกเลย
โอ้ยมาคุณครับเดี๋ยว มือ บาด
หัวยะเป่ายะเป่า
ว่าฝากเช่นไหนไว้รุ่น
เอาจะเฝ้าตอนนี้บ่หันอันนั้นบ่หันเปียก
ไว้รุ่นได้ดิ ว่าฝากได้ไว้รุ่นเนาะใจห่อน พี่น้องถามเบิ่งนึง
โอ้ยจะขาบนหยังบ่แม่
ถามมึงป่าตัวเนาะ
เอาเอาเอา
อุ้ยสิมาเป็นตะมวนเถอะ
อุ้ยอุ้ยนี่โอ้
เออเดี๋ยวเขาจะเอาดอก
โหครับพี่น้องโอ้ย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 
คิดตะเล่ปะ
โอ้ยพี่พี่พี่ พี่น้องละ
ไม่แต่เอ
มา โอ้ยเอาเอา
อ มินี่มินี่
อะไรกันนะ โอ้ย
เอาปลาแกงมา
เอาอยู่นี่สักคนว่างโลกค่ะ
นี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยปออยู่เนี่ยเนี่ย
ใส่ถุงมือมาเลย
โอ้ยเกียบมันดิ ครับยังไม่ขาดตกรรมกันครับพี่น้อง ปอด
ยายแล้วก็ตบหมองฟังลำเงิน
ล้างพอได้แล้วมันเจ็บมันตีนตะแข็งก็ได้
ปอด หุ่นครับ
อุ้ยเดี๋ยวเอามาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวบุบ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 
เออ
เออให้มันยืด
เราเอาอุปกรณ์ลงไปใส่ขาน
คอ พูดพูด
โอ้ยอยู่ใต้บ่อโลด โอ้
อะ
ย
อีหยัง
สวิงอันเอากันนะเออไปเอา
ไปเอายังก่อน
ข้าสิว่าได้ดังน้ำเขาแล้วครับพี่น้อง หุ่นบูนี่นี่
นางเอกนางเอกจะไปจังสั้น
นางเอกมันก็
มันบักมือ
ปอด เอ้ยครับพูดละนี่ปอดยังไหลเนาะ ถือว่ายังไหลครับพี่น้อง
ยังไง
นี่เอาไปโหลดนี่ได้
เบิดแล้วเนาะคือ
นี่ เปิดละ บาทเดียวอุ้ย
มามามาพี่มาเอาพี่สอนอีกบาทนึง
ครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าให้เขากวนซะก่อนจ้า
นี่
เดี๋ยวจะเป็นยังไง
ให้เขากวนไม่น้อยซะก่อนจ้าอุ้ยนางเอกอย่าไปเหยียบลูกขันก็รู้
ไป
ใส่
ท่านเห็นอยู่
ขึ้นมาผิวโอ้ย
นี่ตายทำ
โอ้ย
ใส่น่ะ
ขึ้นบ่ได้
น้องนี่ เลี้ยงบ้าน ทิพเทียเลยยังมันเบิดอยู่
เออ
อีหลีเนาะ
สิได้ไปก่อนสิมาขอนเฮานี่ล่ะ
ไปหมดไป ไปคนก็กินกันเนาะ เอาขึ้นมาบอก
ไอ้พระเอกกับนางเอกกันก่อนมึง
ใช่ เอาเอาเด้อเอามันจะได้เอา
เดี๋ยวสบายก่อน
อุ้ย เต้น
อบตมาไหมอบตอบตอบต
อุ้ยเต้นเต้น
มาเดี๋ยวอบตเร็ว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 อบต ปาปาปา
ครับพี่น้องอุ้ย
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
เอ้ยเอาแม่ก็เอ๊ะเอาจังไดคะบ่ทันเห็นอยู่ค่ะ
โอ้ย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  โอ้ยตัวเดียวคือได้ตัวเดียวเอ๊ะ
พี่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 อบตพี่พี่
เร็วไหม
ไปบนไหนไปบนไหนเอา
พี่พี่พี่
ไปสอง
แม่ไปเอ็นสามไปเอ็นเอาแม่
ปาดดิ ครับพี่น้องนะเห็นละ
จักอยู่ไสดอกแม่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย ปาด โอ้ยเป็นตัวหนึ่ง
เห็นตัวเดียวบาดเนี่ย
ปาด
คือว่าแถวๆเสียละอยู่
ไปยุ่มบ้าน
งมบ่
ไสแน่บาด
เอาเนี่ยมาไปนี่
นี่ตัวหนึ่ง
สองอยู่ในนี่
สองตัวใหญ่ครับว้ายไปก่อนเลยโอ้ยพี่น้อง
เห็นตัวเดียวเลยล่ะค่ะ
มาเอาไหม นี่ครับ
เอาแม่ค่ะเอาแม่
หุ่นตัวหนึ่ง นี่นี่
นี่
นี่นี่ ครับมันในถุงมือมาแล้วพี่น้อง
นี่เพิ่นต้นสน
ปาด
เอามาแม่อ้วน
นี่
อ้าว
ไง
ข้าตัวใหญ่หุ่น
สวย
โอ้
ขึ้นมา
ไหมสวยไหมนี่ดิครับนี่ตัวนึง
ยนางเอกเก่าออกมานำ
เอาใช้กระคู่ข่อย
เอาไหม นี่ครับตัวหนึ่ง
ถุงมือก็บ่ดีดอก
บ่ดีบ่
บ่มันบ่ไปหาเอาไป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 ไปไป
บ่ถนัด
โอ้โห
ไปไป
ใส่หรอ
ครับ พี่น้อง อืม โอ้ยมาต่อคือเนี่ย <laughs> ต่อคือท่าทางมัน เอาอีกว่าหาจักเขียวคือเอางม
บ่ งมมายังบ้าน
ง่วงแล้วปะคะ
ครับ ครับกำลังลุยครับพี่น้อง ครับนางเอกกำลังลง
ร้อยไว้กลาง
ค่ะเฮ็ดจังไดค่ะเอา
เหยียบแล้วค่ะ
ได้ไหมยาย
เบียร์บ่คะ
อุ้ย
เฮ็ดจังไดคะ
เด็ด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 
ค่ะพวกนี้เด้อค่ะตัวปลาบ่มันตัวน้อยๆเด้อค่ะ
บู๊มันตัวใหญ่เลย พี่น้องครับว้าครับ
นี่
นางเอกข่อยเอ้ยสมจากมาคาตัวแพงงี้ดอก
อยากเลยยังล่ะ
ห้อยเดียวนี่ล่ะ
ตัวใหญ่ขึ้นมา ไอ้ล่ะ
จักอยู่ใส่อีกห้อยตีนก็อึดโพโล
โอ้ยข่อยคือว่าเห็นผ้าตัว
ครับ พี่น้อง นะตัวใหญ่ไปไหน ตัวใหญ่
นี่เด้อค่ะ
บู๊ย
มีถุงมือนะคะวันนี้
มื้อนี้เฮ็ดแบบอนามัยแน่เด้อค่ะมื้อนี้
บ่มีใจ ส้มค่ะส้ม
อุ้ยมาเก่ง
ครับบายครับผมมา
ผู้ใดคะได้อู้จะใส่ถุงมือบ่คะ
มึงพี่น้อง
นางเอกตัวสำรอง
รับรองบ่คะ
บัว
นางเอกมือ นางเอกส่องเลย
เด้อค่ะเอามา
บู๊ยครับพี่น้องนะไปอีกแล้ว
เอามาให้ข่อยแน่คู่ข่อย
โอ้ยนางผักคอนมวนเป็นมวนละมันโอ้ยใส่สำ
ครับ เทียนาแห่งที่มวนก็ดีเบิ่งส่ง
มานานี่แห้งที่ม่วน
ครับเทียนาแห่งที่เอาคากับเพราะว่าเจ้าของเขาเจ้าสิบ่อยู่
โอ้ข้าเจ้าสิบ่อยู่
เอาเลยเอาเลยมันบ่
ปาดครับพี่น้อง
เล่นเล่นแบบพระเจ้าบ่อยู่นี่บ่เห็นมา
ไป
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อหาอีกก่อนเด้อค่ะ ห้อยตีนก็อึดเลยค่ะมื้อนี้
ว่าจะ
บ่ค่อยมี
มามาเฮ็ดคือเนี่ย
เอาเอาเอา
<laughs> ครับ
โอ้ยนี่โอ้ยตายตายซะปะหลายคนจับบ่ได้
มาทำส่งคือเนี่ย
บ่เห็นหรอ
จังไหนจังสิได้ป่า
ไป
เห็นบ่เห็น
บ่เห็นห้อยตีนอยู่ค่ะห้อย
มันมีอยู่ป่าเพิ่นเอาบ่ได้
มันบ่มนตัวนั้น
เออมันอยู่ทางเทิง
เออได้แล้ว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 
ครับ
อาหารก็ได้ดอกค่ะใจเย็น
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใส่ป๊าด ครับพี่น้อง มุ้ย
วาย
โอ้ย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 เฮียโปกเราเจ็บมันบ่ได้โอ้ยข้าแต่ที่อ่างไง <laughs> <laughs> ปวดครับ
มามาเลยค่ะคู่ข่อย
ปวด
ค่ะ
ลอยไปพุ่นแล้ว
เอาปูลอยเลยค่ะ อุ้ยมวนมวนมือนี่
มวนแล้วมันน้ำขอนดิ
น้ำมันคอน โอ้ยมวนมวน อืม
ครับ
เอ้ยข่อยคือบ่ได้
โอ้ยนางเอกบ่ได้เลยบ่คะ
ครับได้สองตัวว่าสันท้ายอย่าว่าตัวอะไร
อ่านักเอกเจ็บที่คือเก่งบ่
บ่ได้
เอามามาสวิงสวิง
ลอยไปเลย
ปลา พี่น้อง ว้าว
ค่ะหันอ
โอ้ย ไม่งุ่มดอกข้าวปลาคู่กันนี้บ่ยัง
โอ้
คู่กับไปอยู่ฟังคนได้ยัง
เลย เลยบ่ได้มวนน้ำมูล่ะ
อันนี้ค่ะ
โอ้ยคุณค่ะ
มา
คู่ก็คืออยู่ไกลแท้ค่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ยังบ้านนี่
ว้าย
อุ้ยอุ้ย
ว้ายคือดินแห้งใส่ได้บ่
ระวังเด้
บ่เป็นเอาหรอ
ระวังเด้
บ่บ่
อย่าเด้
อย่าได้เอา
อย่า
ถ้ามาดินแห้งบ่ได้เห็นหยังครับ
อย่าตีกันนะ
มันออกก็คือ
ว้าพี่น้อง
ว้ายไปเด้อไปเด้อ
เดี๋ยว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 เอาปูให้นางเอกก่อน
เดี๋ยวพันซ้ำ
ได้แจ้งเกิดบ่ได้แจ้งเกิดแล้วมื้อนี้
มุดไปแถวตัวบักไงฮะ
ครับ ตายมาทางไงเอ้ย
ขอได้บายตาหัวมัน
ทางนั้นว่าได้หาทางนี้ว่าตัวบักใหญ่หนึ่ง
ขอได้บายตาหัวค่ะขอได้บายตาหัวค่ะ
โหดครับ ทางผุดกับทางผุดโอ้ย โหดครับ โอ้ยครับ
ตัวนี้คือบ่เห็นหัววะเดี๋ยว
ตั้งใจเอาคัก
ตั้งใจแล้วก็หาหัวเพิ่นเนาะ
ผู้ตัวบักใหญ่ก็คือบ่เห็น
เด้อ
ตาย
ไม่ทัน
ครับแต่ละคนทำตัวกันพี่น้องบนในป่าขึ้นมาจากตัว
เด้ อมาเด้
เอาเบิ่งเด้อนี่บ่ได้ตัวเด้อ
อ
วาดเอ้าว่าเป็นตัวบุ้ยครับพี่น้องคุย
ของแท้นะคะ
เดี๋ยวเด้อเจ้าสิมาข่อยตัวบ่สามได้สามตัว
ไป ไป
กำหมัดเดียวสามตัวหลุมนี้
มันจะข้อของสันละ
ไอ้คนไปบูวิ
ใส่
ใส่ค่ะใส่
นี่
ว้ายบุ้ย
โอ้ยผู้แดงก็ตาข่อย
แน่นอนแน่นอน
ครับ
ผู้แดงก็ตาข่อยก็พอ
ครับนั่งเอกพี่ผมสูบอะไรแล้วพี่น้อง
โอ้
จับปลาได้
สามต
แค่สองัมือใส่สองโถ
ว
ว้า
ค่ะ
ว้าครับ
มาเลยค่ะ
ต้องทำให้มันค่ะ
บ่บ่ได้ชาได้เคินน้ำมูดอกเจ้านั่น เฮ้ยครับ
นี่ย่อมค่ะย่อม
จะมาหัวไร
โดยค่ะโดยวะ
อืมโดยขนาด
ก่อนมาเนี่ย ตัวตัวใหญ่อีหลีตัวไฟว่า
ค่ะอยู่ในหลุมอยู่บ่
มันสูนดิ
มันอยู่หลุมอยู่บ่
อืม อืมแต่
เด้อค่ะเด้อเด้อเด้อ
เสีย
หมู ก็ข่อยสูนเนี่ยบางใหญ่หนึ่งตอนนั้น
ใหญ่อยู่มัน
อืมมันบ่ทันข่อยฆ่านี่คือ
มันบ่ทัน
ไอ้ล่ะคือบ่ทัน
ว่าตาแต่ไม่อยู่
ยังหลายอยู่จ้ะ
อีไสล่ะ มันก็สูนดีแต่ว่ามันบ่ทัน
เอาแล้วได้ดิ
ไป ครับ
ขาดสอง
บุย
นี่
ครับโหดโหด
เข้านี่กันบ่ได้สวิงเขาบ่ได้กิน
เมื่อใดก็สร้างกินน้ำมู
มาเด้อมาได้เด้อเห็นมาก็ได้แล้ว
ครับเมื่อใดก็สร้างกินน้ำมูเอา
ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ
ว้า ไปเอ
นี่เดี๋ยวขอลากลาก วิว่านี่ก็มี
อุ้ย
วิ
ได้
วิเดี๋ยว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 
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ได้ซ้ำตัวนี้
เนี่ย โอ้ยเลยสิได้ปลดตำแหน่งหรือนางเอกเอ็มวีแจ้งเกิดบ่ได้ครับวันนี้
ได้ซ้ำค่ะ
โอ้ยโอ้ย
เห็นว่านี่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 
โอ้ยโอ้ยมุ้ยมามาเศร้ามาเศร้าแบบ
ลง
มามาแล้วเศร้าเคลียร์ขึ้นโอ้ยมาอูกกันพี่น้องเลยคุณครับตรงใหญ่หนึ่ง
ต้องแสบตาเท่านั้น
นี่สองตัวเห็นบ่สาวสาวขึ้น
ตัวงามงามครับ เอาไปลงลง
ลงลงลง
ลงเอาไปลง
โอ้แสบตาเลยบ่
ลงลง เอาไปลง
เนี่ยหน่อยไป
ท่านอยู่บ่เลย ปลาเครงอืม
อ่ามันรู้เอาไปโอ้ย
อะเด็กเด็กเด็ก นี่ ว่า ครับคู่พี่น้องนะ คู่นั่นก็ได้ครับคู่นี้ว่าในมาร่วมกัน
หัวบ่จับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าได้ซ้ำ คันตัวหน่อยมันเป็นหนวดคันตัวหน่อยมันสิหมุนเราบ้างดีดีเนี่ยมันหมุนน่ะ
มันบ่ได้อยู่มัน
มันมันตมมันแหลวมันละไม่ทาง
ตมแล้ว
อืม
ดิน
อ่าเด้อ
ใส่ถุงมือกันเด้อ
อืม
ค่ะปู
บัดนี้บ่ได้บ่ได้
ฮะ
ปลาเด้อ
ขอยญาต
อะไร
ต้องใส่ถุงมือแล้วบ่ได้ญาต
โอ้ ว่ามันสิเมื่อ
เด้อค่ะ เอามาใส่เลยเด้อค่ะเด้อมันสิออก
ใช่ใส่ที่ครูเอา
นี่ครับพี่น้อง มาละ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
อีละนี่ก็ดี ป้าโอ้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 ป้าได้หลายเติบตัวนี่นะครับขนาดบนหล่นนี่นี่
โอ้ยออกจาก
เอามาเด้อค่ะเอามาเด้อค่ะ
เอาไปได้กระบุ
เอาคู่ไปเพิ่นเนี่ย
โซ่ค่ะโซ่ค่ะโซ่
ต้นโซ่บ่ค่ะ
เอาไปคู่ไปเพิ่น
เอามาค่ะครูคอย
ครับในตัวงานครับ อืม
เหมือนตอดตอดอ่ะ
เอ๊ะไปยืดถึงกันเลยที่ขึ้น
เจอตัวหน่อยเด้ตัวหน่อยเพิ่นหมุนมาใส่
ตัวใหญ่วนทัน ยังไหลอยู่ดินี่ป่า
ยังหลาย
บ่ตมตมไหล ว้าไอ้ที่ปวดบ่แห้งใช่ดอก
ปวดไปเลยคนนี้ก็ได้
โอ้ยโอ้ย
เห็นมั้
โอ้ย
มาสั่งมันแล้ว
คือคือแต่ฮะ
โอ้ยว่าเล่นดีโอ้ย
มันนี่บ่
โอ้ยไปทิมซ้ำบ่
เออโอ้ยว่ามันจะได้คิดเต้รียมตม
โอ
เนี่ยเอาตัวหน่อยครับ ตัวหน่อยบ่ดอก
เวลาตัวหน่อยน่ะซะบอกว้ายอ้อยได้แล้วอ้อยได้แล้ว
โอ้ยตัวแหลกของฟัง กวนกวนเมากวน
วันดู
กระเป๋าน่ะ
บ่เทใส่ได้บ่
ไล่แล้วครับตัวนึงพี่น้อง อันนี้
วิเอาอันนั้นตักเอาฮัม
ครับ นี่เนาะ โอ้ย
ตักได้อยี่บ่ใส่กันนี่
โอ้ย
โอ้ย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 ได้สิบ่ได้
มันจะอ่างแล้วเนาะ
เห็นไหม
เออว่าเป็นยังดอกเอาไปเที่ยวหน้า
เออ ได้
นี่
บ่แม่นมี
กลับพี่น้อง ป้าดกับ
ว่าใครน่ะ
นี่กระเป๋าอะไรหามันบ่สุอันน่ะ
นี่เว้ย
เป๋านอกบ่หรือเป๋าอะไรล่ะหาบ่
อยู่ไหนจ้า
อ๋อโอ้ยตัวหน่อยอีตัวนี้
อืม
ดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเบิ่งจะเบิ่งมันบอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่
นี
เดี๋ยว
<laughs>
เฮ็ดจังไดเอาน้องนี่
เดี๋ยวลองมึงติ
งม
มามามา มางมเบิ่งน้องนี่เร็วขี้หลายหลาย
ครับ ถ้าที่เบิ่งอีกน้อง เอียงเอาไปลองเอาครับไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว ครับ กดกดพี่บอกอีกล่ะหืม มาเอา
เอาบ่ได้
เอาติล่ะ นี่ดีอยู่ดีอยู่ เออครับอืม โอ้
นี่เด้อค่ะนี่เด้อ
ว้ายบ่เว้ย
บ้าเก็บถือ
เอาแล้ว ตัวใหญ่หน่อยใหญ่
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เออมามามา ครับครับบินได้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  เฮ้ย
มันก็น่าสิไปเบิ่งกันนะตัวน่ะ
ไอ้ยายไปสำรวจเบิ่ง
สำรวจเบิ่งกันน่ะ
นี่บ่
กำลังจับอยู่
เดี๋ยว
ว้าวสองตัว
โอ้สองตัวใหญ่โอ้ยวาย
ปากว่าตี
วาย
เดี๋ยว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 ให้
เอา เดี๋ยวขู่ว่าเด้ ว่าสีใดเด้แต่อ่างมูรุดมือมามาตัวใหญ่เด้
เขาปากว่าตี
นี่แล้วคนเขากัน
มันไม่ได้มันมันมาปากว่าตี ได้ตัวใหญ่
คันคนจริงเขาบ่พูดเด้ ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่พร้อมเด้อ
เนี่ยเท่านั้นว่าบ่เห็นน่ะ
ปลาน้องนี่ตัวใหญ่เด้อเอาไปเอาก็บ่ได้แจ้งเนาะ
จักตัวเลยนะก่อนที่เจ้านี่
อืม
เอามึงกันนะ บ่ไปใส่ตัวปลา
อยู่ไสมันอยู่นี่บ่
โอ้
ว้าฮะ
เออ
ไส
เอา
เว้ย
มาครับพี่น้อง
แน่นอน
แม่นคักบ่ละฮะ
แมนค่ะ
ฮะ
อันตัวหน่อยเนี่ย
โอ้ยเกียร์มันแนมบ่เห็น
ไปเขาบ่ได้เลยเนาะ วี ยัง
ได้จ้อย
น้อยไม่ใส่สั่ง
เอาเสียทำบ่
เสียความ แน่นคือน้ำมือเขาแหละ ที่ผมแล้วไหน
ได้อยู่ไหมท่านเอาไหมท่านเอาให้ได้ไหมท่าน เป็นยังไง บ่มาบ่ท่าน
นี่ครับ พี่น้องนั่นนั่นนั่น
ไหนบ่ตรงไหน
อืม ว้าย
ขึ้นมาทางนี้
โลกเห็นไหมได้แดงขึ้นน้ำมือเขา
แลนมาหยังตบหัวแม่
มุ้ยครับ ครับส่วงคำพี่น้องเฮง หลายครับป่าแน่แน่แน่นั่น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 
บ่เขา
บ่ได้
โอ้โอ้ย
ไอ้ตัวหน่อยอะ
โอ้ย
ได้ตัวใหญ่ไว้ได้ได้ตัวใหญ่ก็
นะ
บ่
เอามา
ตัวหน่อยอนาคตก็สิใหญ่อยู่ดอก
บ่ใหญ่ผม แต่ว่าหากูพี่กูใส่สวิงหลัดอยู่พี่
เอาตัวหน่อยเอาหน่อยเอา
โอ้ว้าวระวังมือ
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวหน่อยนี่แหล้ว
เอาเอาซะ
อันเงินใส่นั่นเงินในสวิงนั่น ตัวหน่อยก็เอาว่าจะละว่า
นี่
นี่เหรอวะ
ตัวนี้แหละ
มา มาลำบ้า แล้วงมได้บาทหนึ่งแล้วได้ตัวน้อย
คือบ่ละยายฮะ
บ่เห็นมันนางเอก
บ่เห็นยัง นั่งสำรองเอาเบิดล่ะ
นางสำรองก็นั่งได้อีกแล้วนะ
ไม่ว่าตัวหน่อยก็เอาก็เลยเอาน้ำเหล้า
น่าเห็นว่าเอาไปเอาบตอฮับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาต่อเอาปลาอยู่
บ่มีหยังอันออกอ่ะ
ครับมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือบ่ไป
ครับคุณละ บูครับคุณละขางอยู่มือเดี๋ยว
อุ้ยใช่ไปเนี่ย
เอาสอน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 ทั้งใจ
มันตั้งแต่ตั้งแต่บอกตั้งแต่บอก
เอ้าจักที่ใดบ่ได้
เออแต่แม่
นี่ ครับ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่ครับมา
เอา
ครับมาเบิ่งวิธีครับพี่น้องมัน วิธีเอาจิรอ นี่ครับละ อันนั้นบ่ได้ขวดบ่
หอดหมองก่อนนะคะเด้อ
ขวดที่ย่ำบ่บัดนี้
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับวิธีครับพี่น้องแต่สมัยโบราณ แต่ข้าวมันจากมา
การลุงเนี่ย
จีรอเพิ่นต่อได้
นั่ง
มันมีลำโพงครับมันมีลำโพงมันมี โทรศัพท์ครับพี่น้อง นี่ จักสิได้บ่ได้แล้วคนเฮ็ดให้สู้เบิ่ง ว่ามันซาเอาป่า
คือคืออยู่ฟ้าป่านี่แต่ว่ามันสิคือบ่
ครับจก จกจีรอบัดนี้
นี่เด้ค่ะได้ต้นนึงเช้านี่
ใช่นะครับพี่น้อง ป๊าด นี่ครับวิธี
ไปแกล้งคือ
แจ้งเกิดที่รอค่ะ
นี่ละ เป็นแต่พ่อได้ขัวให้เวลาสิบ่สู้ก่อนบ่
รู้จักเด้อบองหัน
ครับเอ๊ะตัวตัวเดียวมือ
เห็นตัวเดียวมันน้ำบ่ไหล
<laughs> มือน้ำบาวบ่ต่อกันอู้ครับถือว่าได้หลายครับพี่น้อง เหยียบบ่บัดนี้
เหยียบเข้าไป
นี่ครับ
ตามมันขึ้น น้ำมันน้อย
มันต้องน้ำไหลบ่จักที
แม่น้ำหลายๆจัง
ฟู่น่ะบ่ยายฟู่ขึ้นน้ำน้ำบ่
แม่นก็สิฟูขึ้นมันหนัก
ครับ
น้ำมันน้อยมันบ่ได้หรอก
ในตัวเดียวนั่นบ่จัง
ที่ได้ต้นเดียวนี่น้ำมันน้อยน้ำมันหลายจังสิได้
อุ้ยมันจะ
ใส่
จะแข่งขาขานางเอกตายแบบสนิท
หาแบบ
โอ้ยซอย
นางนางเอกก็แห้งเริ่มโซ่ครับ
ซิมเลยล่ะ
นางเอกเริ่มโซ่ถือไว้รุ่นเข้านั่น ซูเมอร์
เริ่มสิโซ่ดัก
มันลอยเนาะมันลอยเนาะ
ซูเมอร์กำสองกำสามโซ่หมู่ มื้อนี้มีจี้ลีครับ
มันมีจีแล้วมัน
วันนี้ทำไมไม่มีเสียงเลยว่าจิ
ลุก
เฮ้ยยักษ์รถไหน
ข้ามครับ ข้ามไป ข้ามไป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 เอาไปละข้าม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 ไปโอ้ยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้ามไปเลยสิข้ามไปเลยไอ้ มาคักเลยไอ้สิข้ามไปเลยบ่เอาไปเอาทีละเอาไป เอาไปละ
มันหมานไม่ลงก็ได้
โอ้ยมันหยานขึ้นแล้วโอ้ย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 
รุดซ้ำรุดซ้ำบ่นะอัน
อะไรแล้ว
อืม
หน้าซ้ำบ่
รุดรุดรุดไม่อยู่ใส่บ่
ได้แค่ห้องอย่าไปย่อม
เดี๋ยวเขาบอก
ได้แท้ตัวนี้ได้แท้นั่นได้อีหลี
แจ้งเกิดแน่จักตัวนี่
ได้ได้ไม่รู้
ไป
ห่วย อีกต้องมากิน
อุ้ยมือนั่งร้องเก่งค่ะ
ไปแล้วนางเอกว่าสิเอา
เอาที่
ขึ้น ทั้งทั้งพุด
ครับ
นางเอกเบิดพิษเลย
ถือว่าได้หลายเติบครับพี่น้องละ เอาบักหลายเถื่อนึงครับยังโอ้ยยังคือเก่าครับ ครับบ้าก็สิได้กลับเด้อครับพี่น้องครับคำแห้งแล้ว
เนี่ยผู้ใดโทร
แห้งคำแห้งใดขึ้นมานี่คือเททีมเลยสิบ่ได้ เลยสิบ่ได้ว่าโตละฮะ เอาน้ำมันใหญ่ๆอ่ะ
อะไรคะ
อาคุมานี่
สามตัวจ้ะ
ครับ
นี่ นี่
นี่ยังนี่
จังได
โอ้ <laughs> มาบินได้
เป็นยังไง
จังได
งุ่มสิตายบ่ได้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพ่อแม่ครับเอื้อยอายชายยิ่งสุขูทุกคนครับที่มาเบิ่งมาแย่ง มาลำมาแล้วครับพี่น้องครับ
สามค่ะนั่นน่ะ
เท
วู้
นอนแก
มาครับคุณละ
วู้
ครับที่
จะเลิกแล้วยังได้อยู่นะ
ให้กำลังแรงใจบ่าวโตครับยังบ่
นี่ไง นี่
ครับยังบ่ลืมยังบ่ถิ่มบ่ป๋าครับพี่น้อง
ตำข้อย่างไง
หยุดอย่าติง
บาดครับ
ซื่อๆเด้อนั่ง
โมโหโหโห
ส่ง
โม
เห็นบ่นางเอกโกบัดละ
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยมา มาไข่เด้
เย่นางเอกเด้
ได้นางเอกได้เฮ็ดเด้ออาท่านอ๋อ
เฮ้ย นั่งร่องก็ได้ให้กันแล้วเอาไป
นั่งลงลง
บ้า
โอ้
ครับ
ตายตายตายตัวตัวใหญ่สองตัว
สองตัวได้เอา
ม
สอง
เอาคนละ
า
ตัว
ตัว
ดครับพี่น้องเริ่มหมันตอนคำยันบ่ได้เมื่ออยู่สนะ
หลวงขึ้นย่ำสิขึ้นน้องเนาะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเอ อ นั่งร่องยังไง
ครับ ก็ขอให้พี่น้องบ้าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยสุขุทุกคนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่